สวัสดีครับอยู่กับผมเอกดำซิ่งครับ อันนี้ก็
เป็นหมดสภาพ
มอมแมมนะครับนี่
หมดนี่
ใช้ได้ดีนะกันสั่นเลขผมไม่แหละถ้าไม่ใช้เอกกันสั่น
มากันทันนี้ วันนี้มีตากล้องครับ ดูช่างนะ
ไม่ไหวแล้วครับสิว่าหมดสภาพเลยครับวันนี้
โดนไฟดูดอีก
ทำแต่เช้าครับโดนไฟดูดอีก
เป็นหมันเลยเรียบร้อย
เสียงโตกาเดียวพ่นไปชั่วโมงเลยฮะ <laughs> ปากเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> ทำเองไม่โตเนาะ
โอ้สีอยู่โน่นวะ
ตอนนี้ก็เริ่มบรรเลงโครงเนี่ยครับนี่ สวยมากเลยครับ เนี่ยถ้าทาแบบเสาสีเหลืองนี่ลงมาแบบอันนั้นน่ะจะสวยกว่านี้อีก ที่เท่าแก่บอกว่าไม่ให้ทาน่ะไม่ให้ทาแต่เสากลางกับเสานู่นกับเสานู่นกับเสานู่นแต่เสาเนี่ยทาได้เลยนี่ที่ผมทาไว้เนี่ยดูมันดูไปมันเด่นนะเฮ้
ดูไฟมันเด็ด
ดูเสกไปหาอะไรกินโว้ หมดสภาพแล้วครับนะช่วยงานแต่เช้าเลยเสก หรือโครงหลังคาโคตรเซียนน่ะ แต่เสียใจเสร็จหลังพวกผมพวกโมจะโดนไฟดูด
เอาเปรียบเนาะ2 ต่อ 1เนาะ
อันนี้พี่เหลาไปฉีดวัคซีนวะ เอตตาซาเนกาไวก้าปึงปัง เด้งดึงดัง
สล็อต
ดีแล้วเก็บหลังคานี่ไว้ พี่ชูนี่จะรื้ออย่างเดียวเลยหลังคาเนี่ย
แรกถอดมาโคนออกแล้วถอดมาโคนออกปุ๊บ
ถ้าไม่เก็บหลังคานี่ไว้นี่ตายเลยดูร่มมีอยู่แค่นี้นี่
ตายมันไม่ใส่มันทำไม
ฮะ
ถ้าไม่มีนั่นตายอ่ะ
จริง
ไม่มีร่มอยู่เนาะ แม่มึงใครกำลังออกจากบ้านวะ ผมหมดสภาพแล้วเหนื่อยแล้ว หยุดไม่ได้ถ่ายคลิปเลยทำแต่งาน สู้แต่งานปุ๊บ
เหนื่อยยังไงถ้าผมเนาะผมต้องยกขวดเบียร์ยกอะไรมันยากเลยพี่ไม่รู้ป่ะ นี่ครับนี่ เชอรี่พี่น้อง เปรี้ยวปากเลย ไม่ต้องสื่อครับสำหรับ รสชาตินะครับนี่เชอรี่ของเท
โดนแต่อันฟอวะ ลมมันเข้าได้
กองหน้า ติดฟันเลย อร่อย <laughs> นี่ครับบรรยากาศ เป็นเรา เป็นเรา <laughs> เฉยๆครับแต่ได้ใจความ
อย่าให้ได้เมา เมาแต่อย่าให้ได้รุด
หมดตะกายยังพี่ชู พี่ฉีดไปชั่วโมงเลยนะ <laughs> อ่านยังไงอ่านถ้าตะกี้อ่ะ เร็วกว่าเยอะเลยเนี่ย
เยอะ ที่นี่ทั่วเนาะ
ดูดิอันนี้คืองานพ่นนะครับนี่ โคตรเนียนอ่ะ นี่ครับอันเนี้ยนี่เห็นไหมงานพ่นดู งานพ่นอย่างเนียนนะครับดูงานผมทำประมาณครับ โอ้ได้อยู่ พ่นประหยัดกว่าไหมพี่ ฮะ เอา ไหนพี่บอยว่าทาประหยัดกว่าพ่น
เท้าเปลืองกว่า
บ่
ไหนจะทำหกด้วยไหนจะหยดด้วย
โน ใบกระป๋องนั่นนี่ บูนหน่อยจ้ะสี่กระป๋องกันเก่าเนี่ยได้แค่นี้นี่ ได้แค่นี้ไปนู่นสี่กระป๋องกันเก่า อันนี้หมดถึงหนึ่งกระป๋องเล็กยัง บ่ไปพ่นได้เหล็กนั่นน่ะ มันเป็นเหล็กยึดเฉยๆเด้ <laughs>
แล้วมาบังมา
ทำเองไม่โต
จะมาละโต ย้ายทางร้านนู่นหน่อยวะ
ย้ายร้านบ่
ย้ายตรงนี้ไปนู่น ย้ายตรงนี้
ย้ายตอนไหน ทำไมไม่ลงมาย้ายเองอ่ะ
ย้ายนั่งร้านครับ ผมหมดแรงแล้วครับทุกคน โดนไฟดูดอีก ปวดแขนเลยครับ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่อย่าไปนั่นให้กระเทียมไอ้คนเต็มแป้งนั่นก่อน
นะฮะ เรียกไทยหาครับ มันช้าครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนใช้พ่นเอาเลยครับ
เพราะว่าถ้าไปหาอะไรปิดจบ
เมื่อกี้ ก็ผมก็ช่วยพ่นแล้วครับอาจารย์ชูเพิ่งช่วยขึ้นไปเปลี่ยน ผมโดนไฟเส้นนี้ดูดอ่ะ เนี่ยผมเอาไม้รองไว้ ดูดอย่างแรงอ่ะ พี่ยัง เนี่ย นี่ยังไม่ได้พ่นเลย
เดินดูเลยเนอะไม่ใช่เดินอย่างเดียว
บุบ บุบกองอยู่ล่างนี่นะ
ดูอ่ะ ดูว่าแกไปเหยียบไอ้ตรงปลายนั้นปุ๊บบุ๊ดหรือหาคือไม่ใช่แล้วโบสีโฮ
ไหนข้าวอ่ะบอกให้กินข้าว
เกาะสี ยังไม่มีข้าวกิน
สแก่รถรีโวต้านไม่ติด ทำไมผมหิวน้ำบ่อยแถววะพี่
ตากแดดเหรอ
ผมกินเบียร์รอมเห็นคุยเลยพี่อย่าคุยเยอะ
ไม่คุยก็ได้
<laughs> ผมกินเบียร์
เนี่ ยตรงนี้ยังไม่ได้พ่นนะเนี่ย นี่ เห็นเลย บอก ไม่น่าพูด คนละ3 นาที
เอาอันนี้มาด้วย
อะไร เนี่ยไม่พ่นนี่ก่อนนะ นี่ดิอันล็อกที่2เนี่ยพี่
ไม่ถึงหรอก
ล็อกที่2กับล็อกที่3มันด้านล่างยังไม่ได้พ่นเลย
ไหน
เอาหน้าร้านมาฝั่งนี้ก่อน
ไอ้นี่ทาแล้วไม่ต้องพ่นไอ้ที่ทาตรงกลางแล้วไม่ต้องพ่นหรอกพี่
นู่ในร่องกลางใช่ไหม
แค่นี้
จันทันน่ะ
เวลาเนี่ยพ่นแต่นั่นไม่ต้อง
เลิกร้านให้ไฟเนี่ย
ผมพักกินเบียร์ก่อนเริ่มมึนแล้ว เดี๋ยวบอยเห็นว่าเจ้าเทเบียร์ พ่อเลย
อีกพอ
ช่วยกันครับ
ตังมันก็เตีย ผมวิ่งไงทาง ชเวงสะดำ
เรียบร้อยครับถอดเสื้อแล้ว
ทางไหนทางไหน ชเวงสะดำ
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกซ้ายขวานะ
รู้แต่ซ้ายขวาแต่ชเวงสะดำ
ได้ก็งงกันแม่ชอบ แล้วแม่แกชอบพูดว่าทุกใครตะบงไงได้เราตะบงถ้าใครเล่นใครเกิดรู้จักเลย
ภาษาเขมรเนาะ ชเวงสะดำ
เมืองทิศเหนือทิศใต้
เงาเลย
ทิศไหน
ซ้ายขวาชเวงสะดำ
ถ้าทิศเกิด
พี่แต้ม
ตะวันเกิดตะวัน
แต้มไปไหม แต้ม เย็นนี้ไปไหมให้แต้มขับรถให้ดีกว่า
ไปไหน
<laughs> อาจารย์เชื่อเราได้มือโปรขับรถแล้วไปไหม
ไหม
ฮะ
โอ้หมดแล้วนี่ขับได้อยู่เด้อ
<laughs>
ไม่ไว้ใจผม ไม่
โอเคครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ